So what we smoke weed, we're just having fun. We don't care who sees.
Shit.
So what we go out,
Hey, let me get a lighter, please.
that's how it's supposed to be.
Cause you know I'm high as fuck and I forgot one.
Living young and wild and free.
Keep that in there. Uh, uh, um. So what? I keep 'em rolled up, sagging my pants, not caring what I show. Keep it real with my niggas, keep it player for these hoes. It look clean, don't it? Washed it the other day, watch how you lean on it. Keep me some five oh one jeans on it, roll joints bigger than King Kong's fingers, and smoke them hoes down to they stingers. You a class clown, and if I skip for the damn with your bitch smoking grade A,
So what we get drunk,
uh. <laughs>
so what we smoke weed, we're just having fun. We don't care who sees. So what we go out, that's how it's supposed to be. Living young and wild and free.
Yeah, uh, you know what? It's like I'm seventeen again, peach fuzz on my face, looking on the case, trying to find a hella taste. Oh my God, I'm on the chase. Chevy, it's getting kinda heavy. Relevant, selling it, dipping away. Time keeps slipping away, zipping the safe, flipping for pay, tipping like I'm dripping in paint. Up front, four blunts like Khalifa, put the wheat in the J.
So what we get drunk, so what we smoke weed, we're just having fun.
Hey.
We don't care who sees. So what we go out, that's how it's supposed to be. Living young and wild and free.
Yeah, roll one, smoke one. When you live like this, you're supposed to party. Roll one, smoke one, and we all just having fun. So we just roll one, smoke one. When you live like this, you're supposed to party. Roll one, smoke one.
ก็ก็จะมีญาติของทหารใหม่ทุกคนมาเยี่ยมนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกเดือนฮะเดือนละครั้งครับผมก็เป็นภาพที่อบอุ่นดีครับใช้ได้
That's how it's supposed to be.
Yup.
Living young and wild and free.
Young. Wow.
How we living, dog?
So what we get drunk,
So what? Yeah, yeah.
So what we smoke weed, we're just having fun. We don't care who sees.
We don't care who sees.
So what we go out, that's how it's supposed to be.
That's how it's supposed to
Living young and wild and free.
be. Yeah. <laughs> High school, man. Hey, Wes, I'm gonna get with you in third period tomorrow.
มาเยี่ยมลูกครั้งแรกรู้สึกยังไงรู้สึกดีค่ะ รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็แปลกที่ที่ว่าเราไม่เคยมา แล้วมาเห็นที่นี่ก็ ดี ดีทุกอย่าง
ได้รู้ว่าเธอนั้นสำคัญมากเพียงไร
ก็มีความสุขครับ ญาติมาเยี่ยม
เธออยู่แสนไกล คิดถึงเธอทุกครั้ง
รู้สึกดี
รู้สึกดีใจมากครับ ตื้นตันใจมากบอกไม่ถูกเลยดีใจมากเลยครับ มีความสุขมากเลยครับ
ทำไม่ได้
บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นครับนะครับ แล้วก็ วิวดีมากนะฮะแล้วก็เป็นกันเอง รู้สึกดีครับด้วย
ด้วย
ครับได้ได้กิน
ความหวานในใจฉัน
ก็โอเคครับ โอเคก็หายคิดถึง
มีความสุขมีความสุขดีครับ
ไม่ค่อย happy ครับญาติไม่มา เห็นเพื่อนมีญาติมาก็มีความสุขเพื่อน
กลับมาหาฉันทีได้ไหม
ไม่ได้ซื้อว่ะ ไม่ได้เจอมัน หกวัน มามาอยู่ไปครับ
อ่ารู้สึกไงมั่งวันนี้เจอคุณแม่ใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นไงมั่งเรา
ก็ ดีใจครับ มีความสุขนิดนึง
นิดนึงเองเหรอ
ก็ ครับผม
คุณแม่ครับรู้สึกไงครับ
แม่รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ หลังจากที่คิดถึงแบบเหงาอะค่ะพอมาเจอวันนี้รู้สึกดีใจมาก
แล้วคุณแม่มากับใครบ้างครับวันนี้
มาคนเดียวค่ะเพราะคนอื่นติดภารกิจหมดเลย
มีอะไรมาติดไม้ติดมือฝากลูกชายไหม
มีแต่หัวใจเต็มร้อยค่ะความรักของคุณแม่มีเต็มร้อย
ที่ไม่มีเธอเป็นอย่างนี้โปรดกลับมานะคนดี
เป็นไงมั่งเราเจอแฟนใช่ไหม
ใช่ครับผม
เป็นไงมั่งรู้สึกความรู้สึก
อยากกลับบ้านครับ
อยากกลับบ้านเหรอ
อยากกลับบ้าน
กลับไปพร้อมมาญาติเลยใช่ไหม
อยากกลับบ้านพร้อมแฟนเลย
อ๋อ เราอะเราเป็นไงมั่งรู้สึกไง
เหนื่อย
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากสมุทรปราการค่ะ
อ๋อ
มารู้สึกดีว่าแฟนยังไม่เลี้ยวสิบหกวันจะเลี้ยวแล้วนะครับ
เฮ้ยแค่นี้เราอยู่ข้างในเราไม่มีสาวเว้ย
ปล่อยแผงไงพี่ไม่มี
แหมก็พูดไป เป็นไงบ้างครับเจอแฟน
ครับดีครับ
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจาก
เราอะรู้สึกไง
รู้สึกดี
ถามครับเป็นไงบ้างครับวันนี้เจอลูก
ถึงก็เลยมาหา
เราล่ะเป็นไงบ้าง
ดีใจครับ
โอเคขอบคุณครับ
กลับมารักกันทีได้ไหม ขาดเธอแล้วฉันอยู่ไม่ไหว
เป็นไงบ้างวันนี้เจอญาติ
มีความสุขครับ
มากแค่ไหน
ที่สุดเลยครับ หาไม่ได้แล้วครับ
อ่า เราอะ
กายไงบ้างบอกเขาดิ ร้องไห้ถึงแฟนทุกคืนเลย
เออ เห็นบ่นถึงทุกคืนเลยอะ
มารักกันทีได้ไหม ขาดเธอแล้วฉันอยู่
หาญาติญาติทหาร
อ่าเป็นไงบ้างวันนี้เรารู้สึกรู้สึกยังไง เจอญาติแล้ว
สบายใจครับ
สบายใจเลย อยากกลับบ้านเนี่ย
อยากแต่วันแรกนะ
<laughs> มีอะไรพูดไหมเราอะ เป็นไงบ้าง
ไหนเราอยากถ่ายก็เลยแหวะว่าถ่าย คิดถึง
ที่ไม่มีเธอเป็นอย่างนี้โปรดกลับมานะคนดี เพราะฉันไม่มีเธอไม่ได้ ความหวานในใจฉัน
คิดถึงมากเลยไม่ได้เจอกันตั้ง สิบห้า วัน เราถึงวันที่ ยี่สิบเก้า จะได้กลับไป อยู่ด้วยกัน สิบ วัน ขอบคุณนะที่จัดให้มีการได้เยี่ยมญาติ
ขอบคุณครับ
รู้ได้ไงพี่ญาติไม่มาโอ้
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับบ้านอยู่ไกลครับ สองวัน
ใจยังสู้อีกครับ
สงสารญาติครับ กว่าจะถึงก็สองวันมาก็ไม่กี่ชั่วโมง
พรุ่งนี้ลากลับบ้านแล้ว
ก็กลับอีกสองวัน
ก็กลับไปเจอที่บ้านครับ
คิดถึงไหมครับ คิดถึงแม่ไหม
ที่บ้านครับคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ คิดถึงญาติพี่น้องครับ
แล้วท่านดูอยู่อยากอยากบอกอะไรถึงท่าน
อยากบอกว่าไม่เป็นไม่ต้องเป็นห่วงครับก็ฟังข่าวที่บ้านก็ได้ครับเดี๋ยวก็กลับไปเจอครับ
ที่มีเธออยู่ใกล้ กลับมาหาฉันทีได้ไหม เติมความหวานให้ใจฉันที